สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับยู่ยี่อีกรอบนึงเนาะ <laughs> ยี่นอนอิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็จะมากินอะไรก็ไม่รู้ กินมะม่วงเนาะ มะม่วงแอปเปิ้ลนะจ๊ะ รู้จักบ่ มะม่วงแอปเปิ้ล เห็นบ่ อุ้ย หน่วยบักใหญ่ นี่ มีอยู่สามหน่วยเนาะ สามหน่วยก็หนักเป็นกิโลจ้ะ เนี่ย ขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ติดตามยี่นะจ๊ะ ยี่สิติดตามกลับเบิดสุผู้สุคน ยี่จะกินหน่วยน้อยนะ อันไหนมันน้อยกว่ากันเนี่ย อันนี้ก็แล้วกันเนาะ แลดูจะสุกยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวยี่ปอกให้กินนะเพื่อนๆ ปอกเป็นไหมล่ะเนี่ย โอ้ มะม่วงแอปเปิ้ลนะเนาะ ใครเคยกินแล้วก็กินไปอะเนาะ ใครยังไม่เคยกินก็มากินกับยู่ยี่เนาะ นี่จะปอกให้เห็นๆ เลยแหละ ฝีมือจะผ่านไหมเนี่ยเฮ้อ ทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะ ปอกมะม่วงไม่เป็นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว <laughs> อุ้ย หอมมาก มันหอมมากเลยอ่ะ มะม่วงแอปเปิ้ลนะจ๊ะ คาแต่หลับเนาะ เพื่อนๆ ถ้ายี่หายไปไม่ต้องสงสัยนะเนาะ ยี่อาจสิบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปนะจ๊ะ ตอนนี้ยี่ขยันนี่จะลงทิบๆๆๆ ถ้าไม่ขยันก็วันเว้นวัน 2 วันทีหนึ่งเนาะ แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลาโอกาสเนาะ จริงๆ นี่ก็อยากทำคลิป อยากลงคลิปทุกวันแหละ แต่คลิปหนึ่งกว่าจะโหลดได้มันก็นานอยู่นะเพื่อนๆ อินเทอร์เน็ตก็บ่เสถียรเนาะ อ๋อ ปอกเสร็จแล้ว เดี๋ยว โอ๊ยเนาะ สิเฮ็ดให้เบิ่ง นี่จะบอกว่ากลิ่นมันเหมือนมะม่วงแก้วอะ มะม่วงแก้วสุกบ้านเราน่ะ ใครเคยกินไหมมะม่วงแก้วสุก อุ๊ เคยกินอยู่แล้ว โอ้แม่ โอ๊ย ตกใจหมด <laughs> บอกแล้วว่าไม่ใช่สแตนด์อินนะจ๊ะ ช่องนี้นะ โอ๊ย บอกให้เห็นเห็นเลยแหละ โอ้ย แม่สแตนด์อินมีอย่างเนาะ กระโดดปึกตกใจเบิดเลยบาดนี้ ใส่ลองชิมเบิ่ง อันนี้จะให้กินเนาะ เพื่อนๆ มันหวานมาก หวานจริงๆ อ่ะ หวานมากเลยอ่ะ หวานมากเลย อร่อยมากด้วย ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่เปรี้ยวนะ เสียวฟัน มันเย็น <laughs> นี่เอาไปเข้าตู้เย็นมาเนาะ อร่อยอ่ะ หวานมากเลย อันนี้ให้กินอีกชิ้นหนึ่ง ถ้านี่ฉันเองนี่จะซื้ออีก อร่อยหวานมาก หวานเหมือนมะม่วงแก้วเลย อร่อยอ่ะ ไม่ต้องเสียดายเงินเนาะ บางเจ้าอะหลอกว่า สุกแล้วสุกแล้วพอปอกออกมานะเปรี้ยวปิด มันสุกแต่เปลือกอ่ะ อันเนี้ย หวานอะหวานมาก นี่ชอบอะตื่นนอนมาแล้วกินแบบเนี้ย นี่นอนกลางวันนะวันเนี้ย เดี๋ยวก็นอนกลางวันเสร็จกินอิ่มแล้วใช่ไหมเมื่อเช้ากินอะไรนะกินต้มยำกับไข่เจียวเนาะ แล้วก็ตื่นมาก็กินมะม่วง แล้วก็จะไปร้องเพลงต่อเนี่ย อร่อยอะ มะม่วงแอปเปิ้ลเนาะ มันเป็นลูกครึ่งอะ ไม่รู้นะสำหรับพี่นะ นี่ว่ามันเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งมะม่วงหัวช้าง กับมะม่วงแก้วอะ มาผสมพันธุ์กันอะรสชาติกลายเป็นแบบเนี้ย รสชาติเหมือนมะม่วงแก้วรูปร่างเหมือนมะม่วงหัวช้างอะ เนี่ยกลายเป็นมะม่วงแอปเปิ้ล นี่คิดเอาเองนะคะอันนี้นะจากที่ได้กินมะม่วงมาเนาะอันนี้ยี่คิดเอาเองมันอาจจะไม่ถูกหลักพฤกษศาสตร์ถูกหลัก อะไรของเขาอะเนาะ นี่ก็ไม่รู้หรอกอันนี้ยี่สัมผัสจากลิ้นรสชาติของยี่เองเนาะยี่ว่ามันเหมือน มะม่วงหัวช้างผสมมะม่วงแก้วอะ ออกมาเป็นอันเนี้ย ผสมพันธุ์กันยังไงไม่รู้หรอกถูกหรือเปล่ายี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย อันนี้ใช้รสชาติตัดสินเนาะ บ้านนี้ก็มีน้ำมะม่วงหัวช้างบ้านที่ต่างจังหวัดอ่ะ ต้นมันแก่แล้วสงสัยมันตายแล้วเบ้งมะม่วงแก้วมันตายหมดแล้ว ตอนเป็นเด็กน้อยนี่ชอบไปปีนเล่นเนาะ ปีนมะม่วงอ่ะ แล้วก็เปิดหน้าต่างบ้านไว้ แล้วก็ปีนต้นมะม่วงแล้วก็ไปนั่งดูทีวี <laughs> ไม่ได้นั่งหรอกปีนดูทีวีต้นมะม่วงตอนเด็กคิดได้ยังไง นี่ก็ไม่รู้ยี่คิดได้ยังไงตอนนั้นอะ ทำไปได้ไงก็ไม่รู้ แทนที่จะไปนั่งดูดีๆเนาะ ไม่ทำ เปิดหน้าต่างให้มันมีอันนั้นแล้วหน้าต่างจอหน้าต่างบ้านยี่มันจะตรงกับโทรทัศน์พอดี แทนที่จะไปนั่งดูหน้าโทรทัศน์ไม่นี่ปีนต้นมะม่วงแล้วก็ไปนั่งแล้วก็ไปดูโทรทัศน์บนต้นมะม่วง <laughs> แต่โทรทัศน์น่ะอยู่ในบ้านเนาะ <laughs> คิดไปได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูรู้เรื่องด้วยนะ ตอนนั้นดูเรื่องอะไรเนาะ กุดดอกส้มตอนนั้นมันกุดดอกส้มเนาะ ที่พี่อะไรเล่นนะตอนนั้นอะ พี่น้ำผึ้งนะ น้ำผึ้งณ ชลิกาเล่นเนาะตอนนั้น แล้วมันเอามาเล่นซ้ำตอนกลางวัน มันเล่นกลางคืนไปละ มันก็มาฉายซ้ำอีกรอบนึงเนาะ มันไปปีนต้นมะม่วงแก้วดู ทำเหมือนว่าแอบขโมยดูทีวีบ้านอื่นเนาะเป็นยังวะทีวีกับบ้านเจ้าของเนาะ ก็จะไปปีนต้นมะม่วงเบิ่งทีวี <laughs> เบิ่งโทรทัศน์เนาะโอ๊ย มันเป็นความอะไรอะ ของเด็กอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปห้อยโหนต้นมะม่วงแก้วแล้วก็มองทีวี ผ่านหน้าจออันหน้าต่างนะแม่ <laughs> แล้วก็อยากหัว เป็นพี่บ้าอะ โอ้ย หน่วยใหญ่ค่ะ พอจะกินเบิร์ดเนี่ยนี่กินไม่หมดหรอก ที่ซื้อมานะเนี่ย ใครเขาจะให้ยู่ยี่ล่ะ ก็ต้องซื้อแล้วเนาะตอนเนี้ยใครเขาจะให้ อุ้ยแม่หก นี่เอาแบบเอาเม็ดมันไปปลูกยังเลยอ่ะ ต้องรีบไปปลูกมันจะขึ้นไหมเพื่อนๆฮะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ต้องเอาไปเพาะก่อนนะ เสียดายนะจ๊ะเนาะ อร่อยอ่ะ โอ้ยมือเลอะหมดเลย ขออนุญาตเอาผ้ามาจับเช็ดมือก่อน จะได้เอาไปซักเนาะ ไม่ไหวแล้วพี่น้องมีกินไปลูกนึงเนี่ย เศษซากของมันกันเนาะ ลูกเดียวก็อิ่มเลยจ้ะ อิ่มมากเลย จ้าสำหรับวันนี้ขอจบคลิปการกินมะม่วงแอปเปิ้ลหวานๆซ้ำนี้เลยจ้าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม peebaa สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจะพอกับ peebaa ในใหม่นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวไปฟังเพลงต่อช่องนู้นนะจ๊ะบ๊ายบาย